ตอนนี้นะคะก็มีบุคลากรทางการแพทย์บางโรงพยาบาลกำลังทำงานอย่างหนักเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญก็คือขาดแคลนอุปกรณ์แล้วก็เครื่องป้องกันด้วยค่ะ ซึ่งทางคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลขอเชิญทุกท่านร่วมสมทบทุนร่วมบริจาคซื้อเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 กันค่ะ บริจาคเนี่ยจะเป็นเงินหรือว่าสิ่งของก็ได้ บริจาคด้วยตัวเองได้เลยที่สำนักงานรับบริจาคช่วยด้วยใจให้ด้วยรัก ด้านข้างอาคารเพชรรัตน์วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ โทรไปก่อนได้ที่ 02-244-3030 ค่ะ อีกรอบนะคะ 02-244-3030 หรือว่าแคปบนจอนี้ไปได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเป็นบริจาคเงินนะคะ บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่าน ชื่อบัญชีว่าเงินบริจาคคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช หมายเลขบัญชี 012-031-9802 ค่ะ เดี๋ยวอ่านอีกรอบให้ฟังค่ะ 012-031-9802 ตามภาพนี้เลยค่ะ
ค่ะ